กราบนมัสการค่ะอาจารย์ คือ ก็ตั้งแต่ที่ที่มาเข้าใช่ไหมคะเมื่อวานก็ มันก็ทำอยู่สองอย่างก็คือ ที่พระอาจารย์บอกให้รู้ก็รู้แล้วก็พอกลับไปมันก็มีสองอย่างก็หลับแล้วก็ตื่นมาเมื่อไหร่ก็ไม่ทราบแต่ว่าไม่ได้นั่งสมาธิหรือเดินจงกรมเลยก็คือก็คืออยู่เฉยๆแล้วก็นอนแล้วก็
อืม
รู้แล้วก็แล้วก็พอรู้ตัวอีกทีก็ตื่นขึ้นมาอย่างนี้ทั้งคืนจนถึงถึงวันนี้นะคะแต่ว่ามีสิ่งหนึ่งค่ะที่คือมันจะแบบว่ามันจะตึงอาจจะเป็นสติเยอะที่พระอาจารย์บอกค่ะว่ามันเหมือนมันแต่ตอนนั้นไม่แน่ใจว่าเอ๊ะเราควรจะผ่อนคลายหรือว่าหรือว่ามันเป็นสภาวะที่เราควรจะรู้มันตรงนี้ค่ะแต่ว่าเพิ่งเพิ่งจะคลายเมื่อกี้นี้ตอนที่เข้ามานั่งสมาธิที่นำบอกว่าเพราะมันสติเยอะใช่ไหมคะก็ลองเออปล่อยอันนี้เดี๋ยวอันนี้ก็อยากทราบเหมือนกันนะว่าอันนี้มันคือสติหรือมันเป็นภาวะที่เราควร ควรจะรู้มันว่ามันตึงแล้วมันก็เครียดแล้วมันเหมือนมันเครียดตลอดเวลาเลยอะค่ะตรงนี้
ก็
แล้วก็ ก็จริงๆก็ตั้งใจทำอย่างที่คือไม่รู้ว่านี้มันรู้คือมันก็มีภาวะหลายอย่างเกิดขึ้นแต่เราก็จำไม่ได้แล้วตอนนี้ว่าว่ามันมีอะไรบ้างแล้วก็ยังไม่ได้เกิดอะไรข้างในกายแค่รู้ว่ามันมีการกระเพื่อมมีอะไรแต่ว่าจำอะไรไม่ได้
อืม อืม
ณณตอนนี้ค่ะที่เป็นอยู่
ปล่อยมันผ่านไป ให้เราอยู่กับผู้รู้ และกำลังดูสิ่งที่ถูกรู้ไป มันมีแค่สองอาการนะเราจับสองอาการให้ได้ผู้รู้กับสิ่งที่ถูกรู้ สิ่งอื่นไม่ต้องสนใจ นั้นสิ่งที่ถูกรู้มันจะเป็นอะไรก็ช่างมันก็คือแค่อาการ
ค่ะ
ที่มันมาแล้วเปลี่ยนไปมาแล้วเปลี่ยนไป แต่ผู้รู้เนี่ย คือของจริง
ค่ะ
ที่มันรับรู้ได้ตลอด แต่สิ่งที่ถูกรู้น่ะมันไม่จริงมันเปลี่ยนตลอด ผู้รู้ตั้งมั่นอยู่ตลอด ก็คือรับรู้ได้ตลอดนั่นการรับรู้มันรับรู้ได้ทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจนี่คือผู้รู้ แต่เสียงมันเปลี่ยน รูปมันเปลี่ยนกลิ่นมันเปลี่ยนรสมันเปลี่ยนสิ่งกระทบกายมันเปลี่ยนและธรรมอารมณ์ที่กระทบใจมันเปลี่ยน ใช่ไหม นั่นอยู่กับผู้รู้นี่ก็ของแท้ ไม่ต้องสนใจสิ่งที่เปลี่ยนไป ทำผู้รู้ให้มีกำลัง
ค่ะแล้วที่ตึงๆนั่นแสดงว่าสติมันเยอะใช่ไหมคะให้ก็ให้เหมือนกับให้ให้แตะเบาๆมากขึ้นอย่างนี้หรือเปล่าคะตอนที่ คือตอนแรกเอ๊ะหรือเราต้องดูไอ้ที่มันตึงๆอันนี้ก็เลยตรงนี้ค่ะที่ที่สงสงสัยเมื่อวานนี้อยู่ค่ะว่าแต่ก็ก็อยู่มันไปแบบตึงๆทั้งทั้งวันเลยอะค่ะ
อืม จะไม่เป็นไร เรียนรู้ไป ทุกอาการเนี่ยมันคือธรรมชาติ ฝึกไปจนผู้รู้แข็งแรง ไม่ต้องจำไว้อะไรผ่านมาก็ปล่อยไป เพื่อเพื่อให้ผู้รู้จะได้บทเรียนและผู้รู้จะฉลาดขึ้นเอง
ก็คือเหมือนกับตอนนี้ก็ยังทำทำต่อเนื่องอย่างที่ทำมาหรือเปล่าคะ
จะฝึกฝึกอยู่กับผู้รู้ต่อเนื่องไปเรื่อยๆเท่าที่ทำได้ รู้ซื่อๆไป รู้อย่างเดียว
ขอบคุณค่ะ
จ้ะ
กราบนมัสการพระอาจารย์ค่ะ
จ้ะ
ก็เคยเคยปฏิบัติแบบดูลมหายใจ แล้วก็ดูกายใช่ไหมคะ
อืม
ก็มาปรับเปลี่ยนที่พระอาจารย์บอกเมื่อวานนะคะ ก็คือตัวรู้ค่ะ ก็ไปปฏิบัติดูรู้สึกว่า เข้าใจตัวรู้มากขึ้นค่ะ
อืมอืม
ก็มีความคิดเรารู้ความคิด อย่าง ท้องร้องก็รู้ เราก็แค่รู้ค่ะ แล้วก็ พอเมื่อคืนปฏิบัติไป ก็รู้สึกว่าเราก็รู้ รู้แค่รู้อะค่ะ แล้วมันก็เบา
อืม
ๆ เบาๆ แล้วมันก็เป็นมึนๆ
อืม
เหมือนมันสลับอะค่ะพระอาจารย์
อืม
แล้วแป๊บหนึ่งความคิดมันก็มาก็แค่รู้ ก็ดูรู้ไป
ใช่ มีที่รู้อย่างเดียวรู้ไปรู้ไปรู้ไปเลย
ค่ะ
รู้แบบไม่มีเงื่อนไข
ค่ะ
รู้แบบไม่มีข้อแม้
ค่ะ
รู้แบบไม่ได้ตั้งกระทู้รู้แบบไม่ได้มีความสงสัยรู้ไปเลย
ค่ะ
รู้ไปรู้ไปแล้วจะมีผู้รู้ที่ฉลาดขึ้นเองมันต้องได้บทเรียนในสิ่งที่ถูกรู้ให้ผู้รู้ก็ฉลาดขึ้น
ค่ะ
เบื้องต้นมันยังไม่ฉลาดอ่ะมันยังโง่อยู่
ค่ะ
รู้ไปเลยเดี๋ยวมันฉลาดเอง
ค่ะ
อย่าไปสงสัยกับอาการ ยิ่งเมื่อสงสัยอาการก็เลยไปให้ความหมายต่ออาการนั้น
ค่ะ ค่ะ
นั่นเป้าหมายคือรู้ไปเลยเรียนไปเลย
ค่ะ ค่ะ
นะเหมือนดูหนังอ่ะหนังยังไม่จบอย่าเพิ่งไปสรุปหนัง
เริ่มเข้าใจแล้วค่ะ ค่ะ
ต้องให้มันจบอวสานก่อน
อ๋อ อันนี้ก็คือยังไม่เอาสารนะคะ
ใช่มันยังไม่อวสานนี่แค่หนังตัวอย่าง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
<laughs> ดูให้มันเบื้องต้นท่ามกลางที่สุดของอาการดูบ่อยๆบ่อยๆเข้าบ่อยๆเข้าจะทำให้เราฉลาดต่อสภาวะเอง
อ๋อ จะเกิดขึ้นมาเองใช่ไหมคะ
ใช่มันจะฉลาดขึ้นไม่ใช่เราฉลาดนะผู้รู้เขาฉลาดเอง
ค่ะ ผู้รู้ค่ะ
ใช่
ขอบคุณพระอาจารย์ค่ะ
อืม
การที่ทำ มันก็ไม่ค่อยรู้สึกอะไรแต่มันก็จะลืมเรื่อยเลยว่าจะรู้สึกว่าจะต้อง จะต้องรู้ว่าอ้าวเดี๋ยวก็ลืมอีกแล้ว มันจะเบลอ
ก็ดีแล้วไม่ต้องจำไว้เลย
มันมัน
รู้ผ่านไปรู้ผ่านรู้ผ่านไปไม่ต้องจำไว้เลย
ค่ะแล้วมันก็หายไปเอ้าค่อยรู้ใหม่อีก
เออมันแน่
มันไม่ได้ มันไม่ได้อยู่แบบมันไม่ได้อยู่นิ่งอะค่ะ
ใช่สิ่งที่เราได้ได้อะไร
ไม่ไม่เห็น
เห็นความไม่แน่นอน เห็นความเปลี่ยนแปลงของสิ่งที่ถูกรู้ พอรู้แล้วก็ดับไปรู้แล้วก็ดับไปรู้แล้วก็ดับไปนี่เราได้ตรงนี้แล้วเนี่ย เห็นความเปลี่ยนแปลง
แต่มันไม่ได้ทุกขณะนะคะพระอาจารย์
ไม่ทุกขณะแต่มันก็ กว่ามันจะดับมันอาจจะมีขณะของมัน มันอาจจะไม่ดับเร็วหรืออาจจะรอเวลาหนึ่งแล้วก็ดับไปสุดท้าย ตอนนี้ไม่เหลืออะไรแล้วใช่ไหม
จะไม่มีอะไรอะค่ะใช่ไหม
นั่นแหละ
มันไม่ไม่ไม่รู้สึกอะไร
มัน มันผ่านไปแล้ว ตอนนี้ก็มีตรงเนี้ยก็มีเสียงมีที่พูดกันอยู่ แต่ตรงนี้ก็ต้องดับไป รู้ไปเลยฝึกรู้ไปรู้กายรู้ใจนะ
จะพยายามฝึก แต่มันก็ดีมากเลยพระอาจารย์มันทำให้ทำให้อยู่กับตัวเองได้มากขึ้นนะคะ
พยายาม นะ นี่แหละคือสิ่งที่อาตมาจัดคอร์สโครงการนี้ขึ้นมาเพื่อเราจะได้อยู่กับตัวเอง
ใช่ค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ
อืม
เพราะไม่เคยเข้าคอร์สแบบนี้เลย
ใช่ เนี่ยยิ่งอยู่กับตัวเองไปเรื่อยๆมันจะทำให้เราเข้าถึงธรรมชาติของตัวเราเองโดยอัตโนมัติ
รู้สึกความกลัวก็น้อยลง
ใช่ ดี
ที่จริงแล้วมันไม่มีอะไรแน่นอนเลย
ไม่มีอะไรเลยมีแต่ความคิดเท่านั้นที่มันไปทำให้เรากลัว
ใช่ค่ะใช่ค่ะมันปรุงค่ะ
ความวิตกกังวลอนาคตว่ามันจะเป็นอย่างงู้นจะเป็นอย่างนี้จะมีนั่นจะมีนี่จริงนะอยู่จริงไม่มีอะไรเลย ความคิดมันหลอกตัวเองหมด แล้วปฏิบัติธรรมว่าจะได้นู่นได้นี่มันก็ไม่จริงเพราะปฏิบัติแล้วไม่ได้เลยก็เนี่ยอยู่ปัจจุบันอย่างนี้แหละไม่ได้อะไรเลย
มันไม่มีอะไรเลย
เพราะทุกอย่างเปลี่ยนแปลงหมด อยู่แบบคนสิ้นหวัง
จะพยายามต่อไปนะคะพระอาจารย์
อ่าสาธุ
กราบพระอาจารย์ครับ
อืม
ก็ ทำสมาธิก็มีเดินนั่งแล้วก็นอนครับ
อืมอืม
แต่เวลา นั่งได้สักครึ่งชั่วโมงนี่จะเป็นตะคริวครับ แต่ เวลา ทำสมาธิ ทุกท่าครับจะจะฟุ้งนะครับจะแวบคิดไปเผลอแป๊บแป๊บหนึ่งก็จะคิดไปที่นั่นที่นี่ครับ เป็นประจำครับ
ก็ เรียนรู้อย่างเดียวโยม เขาแสดงอะไรเราก็ให้เขาเรียนรู้ไป ให้สัมผัสอาการของกายที่มันมีความ ไหวกับนิ่ง จะเดินจงกรมหรือจะนั่งสมาธิก็ตาม มันจะมีการไหวนิ่งในกายเราจับกายเป็นหลักแล้วกัน จะมีอะไรเกิดหรือมีอะไรเกิดก็ช่างแต่ที่แน่ๆร่างกายของเรามันเคลื่อนไหว ในภายในสิ่งนี้ปรากฏขึ้นอยู่จริง ให้เรียนรู้ระบบของร่างกายไปก่อน แล้วอาการของใจมันก็จะแทรกเข้ามา ความฟุ้งซ่านความคิดมันก็จรมาแต่นั่นไม่ใช่ปัญหา ไม่ต้องไปหยุดความคิดหรือไม่ต้องไปแก้ไขความคิดจริงนั้นก็คือ เป็นฉากที่อยู่เบื้องหลัง ของกาย รู้กายอย่างเดียว มันจะเห็นสิ่งที่แทรกซ้อนเข้ามาระหว่างที่เรารู้กายก็คืออาการของใจนั่นเอง ไม่ว่าจะเป็นความสงบหรือความฟุ้งซ่านสิ่งนั้นก็คือสิ่งที่จรมาจรไป สุขทุกข์ก็เหมือนกันความพอใจไม่พอใจสิ่งนั้นก็คือสภาวะหมด เราไม่ได้อะไรเลยแค่แค่มาเรียนรู้ จนกว่ารู้มันจะฉลาดขึ้น ว่ากายใจของเราเนี่ยมันไม่มีสาระแก่นสารอะไรเลย นะ
สาธุครับ
ฝึกฝึกอยู่ในกายรู้ซื่อๆไปนะ
กับกับนมัสการพระอาจารย์เจ้าค่ะ ก็ ก็เห็นก็รู้ทุกอย่างเอ่อเกิดขึ้นแล้วก็ทุกอย่างก็ย่อมดับไปนะคะ
อืม
ก็อย่างที่คุยในปัจจุบันขณะที่คุยกับพระอาจารย์นี้ก็ เอ่อก็เห็นทุกอย่างที่เกิดขึ้นพร้อมๆกันไม่ว่าจะเป็น คุยกับพระอาจารย์หรือเสียงที่เราคุยอยู่แต่ในขณะเดียวกันเราก็ ก็รู้ว่ามันก็มีอีกเสียงหนึ่งนะก็เป็นเสียง ข้างในนะคะมันก็เสียงเสียงเหมือน เวลาอยู่เงียบๆอยู่กับธรรมชาติมันก็เกิดเสียงนั้นนะคะ แล้วในขณะเดียวกันที่คุยอยู่นี้ก็ ก็รู้ว่าเวทนารู้ในกายเวทนามันก็ มันก็เหมือนกับคลื่นพลังงานที่อยู่ในตัวเราเนี่ยมันก็ มันเกิดแล้วมันก็ดับ ในทุกส่วนของร่างกายนะคะมันก็เป็นกระแสพลังงานกระแสไฟเล็กๆเลยค่ะไหลเวียนอยู่ในร่างกายของเรา
อืม อืม อืมอืม
ในความรู้สึกในปัจจุบันนี้ก็ ในกายในเวทนาก็ความเย็นเกิดขึ้นเดี๋ยวความเย็นก็ดับไปแต่มันอาจจะนานหน่อยแล้วเดี๋ยวมันก็ดับไปอยู่ดี
อืม อืม
ก็เห็นทุกอย่างนี่มันก็เป็นธรรมชาตินะคะ
อืม
ธรรมชาติที่มันเกิดขึ้นแล้วก็ดับไปหมุนเวียนอย่างนี้
อืม
ไปเรื่อยๆเป็นมานานแล้วนะคะ
อืม
มันก็เกิดขึ้นแล้วก็ดับไปแล้วทุกอย่างก็ดับไป
อืม
มันก็ไม่มีอะไรนะเจ้าค่ะมันก็บางทีมันก็น่าเบื่อเหมือนกัน แต่ก็ไอ้น่าเบื่อนี้เราก็เราก็แค่รู้มัน นะคะ
อืม ดี ให้ฝึกดูกายเคลื่อนไหวเกิดดับด้วย อาการของใจเกิดดับไป รู้ซื่อๆอย่างเดียว ปล่อยอาการให้มันเบลอไป เพื่อให้รู้นั้นเบาก่อน
เจ้าค่ะ ครับขอบพระคุณเจ้าค่ะ
กราบนมัสการพระอาจารย์เจ้าค่ะ ก็ รู้เห็นว่าร่างกายเราเวลาที่ทำสมาธิหรือ นำรู้มาแตะที่กลางหน้าอกนะคะ ก็เห็นว่าร่างกายมันกระเพื่อม มีสั่นสะเทือนค่ะ และ มีความคิด มีทั้งที่ผุดขึ้นมาเอง แล้วก็มีทั้งที่เรา คิดด้วย อยู่ตลอดหมุนก็ อันนี้เกิดขึ้นดับไปเกิดขึ้นแล้วก็ดับไป อยู่ตลอดต่อเนื่องค่ะ เจ้าค่ะ
เห็นเห็นความเปลี่ยนแปลงของเขาใช่ไหม
เจ้าค่ะ
ดีนะ นั่นแหละคือบทเรียนจะทำให้ผู้รู้นั้นเห็นธรรมชาติและผู้รู้ก็จะเบื่อขึ้นเอง ดูไปเถอะดูไปจนกว่ามันจะเบื่อ มีอะไรแปลกใหม่มันเป็นเรื่องเดิมๆซ้ำๆนะนะ ดูสิ่งที่เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเหมือนเดิมทุกอย่าง นั่นสิ่งที่เรามีความทุกข์หรือมีความหวังขึ้นเพราะเราไปคาดหมาย ว่าจะมีอะไรแปลกใหม่จริงๆไม่มีอะไรแปลกใหม่เหมือนเดิมทุกอย่าง
เจ้าค่ะ
ดูไปบนบนป่ามันจะเบื่อนะ รู้ซื่อๆอย่างเดียวพอนะ รู้ไม่ต้องจำไม่ต้องทำไม่ต้องคิด รู้ให้มีกำลังขึ้นเอง
เจ้าค่ะกราบขอบพระคุณเจ้าค่ะ
กราบนมัสการพระอาจารย์ค่ะ ก็รู้สึกว่าอยู่คนเดียวแล้วสบายดีค่ะ
อืม
ไม่ไม่ต้องมีภาระหน้าที่ในแต่ละวันเนี่ยค่ะ ก็ไม่ได้ไม่ได้ฝึกในท่าทางอะไรมากค่ะก็ นึกถึงคำพระอาจารย์บอกว่า ให้ เบอร์เบอร์ไม่ต้องรู้อะไรมากแล้วก็ไม่คิดไม่ทำไม่จำค่ะ
อืม
ก็ฝึกรู้ตามธรรมชาติของกายของใจไปเรื่อยๆค่ะ
ใช่ ปล่อยให้เขาแสดง
ค่ะ
ไม่ต้องกำหนดเลย ไม่ต้องทำอะไรเลย รู้ซื่อๆให้ร่างกายเขาทำงานเองเราเป็นผู้แค่ มาแอบดูชำเลืองดูอย่าไปช่วยอย่าไปส่งเสริมอย่าไปคาดหวัง นอนเหมือนคนตายนั่งเหมือนคนตายเดินเหมือนคนตายแล้วก็สังเกตเขาทำอะไรเขากำลังเป็นอะไร เขากำลังแสดงอะไรนี่แค่นี้พอแล้ว เราจะทำให้เราสบายขึ้นเพราะเราไม่ต้องทำอะไรเลย
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ไม่ต้องปฏิบัติ
ค่ะ
แค่รู้อย่างเดียว
ค่ะ มันมันเบาขึ้นมันสบายขึ้นค่ะ
ดีแล้ว อืมใช่
แล้วก็บางครั้งมันมีความรู้สึกเหมือนว่า มันเหมือน รู้มันมาอยู่ข้างนอกอะค่ะพระอาจารย์
อืม
แต่มันก็รู้ว่า เอ่อหน้าอกกำลังกระเพื่อม ลม หายใจเข้าออกอยู่ แล้วก็ท้องมันพองมันยุบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ดีนะฝึกไปให้รู้อิสระขึ้นมันเบาได้อีกอิสระได้อีกนะ
ค่ะ
จ้ะดีนะ
ค่ะกราบขอบพระคุณค่ะ
นมัสการพระอาจารย์ค่ะ เมื่อวานรู้สึก เหมือนได้พักผ่อนเต็มที่ค่ะ
อืม
หลับอย่างเดียว
ใช่อยู่วัดไม่ได้นอนไง
ตื่นขึ้นมารู้สึกเต็มอิ่มมาก
อืมให้เขาพักบ้างเถอะนะ
มันเหมือนได้ผ่อนคลายอะค่ะ
มานี่ไม่ได้มานี่ไม่ได้มาปฏิบัติมาพักผ่อน นะไม่ได้หวังอะไรอยู่บ้านอยู่วัดมันทำงานนู่นทำงานนี่นี่มาพักผ่อน
ใช่
มาเรียนรู้อย่างเดียวเพื่อให้เขาอิสระ นั้นหากเรามาปฏิบัติมันจะมีอิสระเพราะมันมีผู้ปฏิบัติมีผู้ทำมีผู้กำหนดมีผู้เก่งผู้เพ่งผู้จ้อง ผู้กำหนดอยู่ตลอดมันจะเบาได้ไง มันปล่อยให้เบาให้หมดภาระไปก่อน เมื่อหมดภาระแล้วผู้รู้จะเห็นว่าเออนี่คือความอิสระมันเป็นอย่างนี้มันเลือกที่อยู่อย่างอิสระไม่อะไรกับอะไรไปเอง ผู้รู้จะฉลาดหนักๆไม่เอาแล้วต่อไปมันว่างอย่างเดียวหนักไม่เอาเอาแต่เบา ภาระไม่เอาทิ้งอย่างเดียวหรือจะรู้ซื่อๆรู้ไม่ต้องจำจำแล้วมันหนักรู้ไม่ต้องคิดคิดแล้วมันหนักรู้ไม่ต้องทำทำแล้วมันหนัก รู้อย่างเดียวพอแล้ว นะ
มันเบาจริงๆค่ะ
จ้ะ เบาได้อีก เนี่ยวันแรกยังเบาเจ็ดวันจะเบากว่านี้อีก ไม่ต้องทำอะไรเลยนะนอนตายนั่งตายเดินตายมอน ปฏิบัติเหมือนคนหมดอะไรตายอยากเลยต้องหมดตายอยากนะโยมอย่าอยากอยากแล้วหนัก หมดอยากแล้วเบาสบาย นะ
มันก็ยังมีสภาวะ ฟุ้งซ่านอยู่บ้างเหมือนกันนะคะ
ก็เรื่องของมันอย่าไปฟุ้งกับมัน
ค่ะแต่ก็รู้อะค่ะรู้ว่าเออมันฟุ้ง แต่ความรู้สึก หนักๆเลยก็คือ
มันมีความสบายอยู่ในความฟุ้งอยู่แล้วใช่ไหมเพราะรู้มันสบายไอ้ฟุ้งก็ส่วนหนึ่งมันเป็นสิ่งที่ถูกรู้
ใช่ค่ะ ค่ะ
ผู้รู้มีกำลังมันก็สบายมันไม่สนใจในความฟุ้งเพราะไอ้ตัวอยากจะให้มันไม่ฟุ้งนั่นแหละเป็นภาระแล้ว
เมื่อวานเหมือนไม่ได้ทำอะไรเลยค่ะเดินไปเดินมา ตีลังกานั่งนอนสบาย
ผ่อนคลายปล่อย
มัน มันไม่มีภาระหน้าที่อะไรเลย
ปล่อยทุกอย่างให้เป็นธรรมชาติให้กายเขาปฏิบัติเองให้ใจเขาปฏิบัติเอง
ใช่ ใช่
นี่แค่นี้แหละ
มันไม่เอาอะไรเลยค่ะเมื่อวานเนี่ย
มัน มันยากตรงไหนมันไม่ได้ยากเลย ให้กายเขาทำเองให้ใจเขาทำเองเราไปเพียงแค่ผู้มาแอบดูชำเลืองดู รู้ซื่อๆนี่ สบาย นะ ดีนะ
ขอบคุณค่ะ
กราบนมัสการค่ะพระอาจารย์ค่ะ เก๋ก็รู้สึกว่าหลับสบายเหมือนกันค่ะเพราะว่าอยู่วัดมานานพอมาได้มาวัดอีกก็เหมือนว่าได้กลับบ้านก็ไม่รู้สึกกลัวอะไร
อืม
มีมีเสียงเคาะอยู่เหมือนกันค่ะเคาะแบบเอ่อฝ้าหรือเพชรข้างๆห้องแต่ว่าพอดีเจ้าหน้าที่แจ้งไว้แล้วว่าคืออาจจะเป็นตุ๊กแกหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ด้วยความที่เก๋เคยอยู่วัดมาก่อนเนี้ยก็จะไม่ค่อยกลัวเรื่องพวกนี้ค่ะ
อืม
ทีนี้เก๋มีปัญหานิดนึงคือ ฝึกมาจากสายที่นั่งนานเดินนานแล้วก็บางทีก็ไม่นอน
อืม
ภาวนาแบบไม่นอนเลยค่ะ แล้วก็เก๋จะติดเพ่ง ติดเพ่งคือพอพระอาจารย์พูดว่าให้แตะเบาๆเนี่ยเก๋มันไม่ค่อยเบาค่ะ
อืม อืม
มันค่อยจะหนักค่ะแต่ว่าที่เก๋ทำได้เลยคือรู้รู้อยู่กับรู้ไปเลยอันนี้คือเก๋ทำได้เก๋รู้สึกว่าเก๋เป็นธรรมชาติมากกว่า
อืม
แล้วก็เวลานอนยืนเดินนั่งนอนเนี่ยจะตั้งใจทำไม่ได้เลยจะต้องทำเหมือนคนที่แบบสบายๆอย่างเงี้ยค่ะนั่งก็จะนั่งตัวตรงหรือว่า จะมานั่งโดยที่ไม่พิงเงี้ยก็จะเป็นการเพ่งค่ะก็จะนั่งสบายๆนั่งสบายๆไปอย่างเงี้ยปุ๊บเนี่ย
อืมอืม
ที่ที่เกิดขึ้นนะคะ ตั้งแต่ก่อนที่จะมาวัดแล้วเนี่ยคือ พอหลับตาไปปุ๊บเนี่ยเกจะเห็นความคิดเนี่ย ทำงานเกิดดับของเขาเองโดยมีผู้รู้เนี่ยเห็นความคิดเกิดดับอยู่ เป็นอย่างนี้อยู่เนืองๆค่ะแต่ว่าถามว่าตลอดหรือเปล่าไม่ไม่ตลอดแต่ว่าเป็นอย่างนี้มานาน นานมากแล้วแต่ว่ารู้สึกว่าตัวเองไม่ค่อยก้าวหน้า
อืม
ทั้งทั้งที่ รู้หมดทุกอย่างเข้าใจทุกอย่างแต่ว่ามัน มันรู้สึกมันตันนะคะ
อืม มันไปต่อไม่ได้
ใช่
จริงๆแล้วเราต้องออกจากอาการที่มันตัน เอาตัวเราออกมาที่ตันค่ะมันจะได้เบาเพราะไอ้ตัวตัน คือ สิ่งที่เราหวังว่ามันจะไป
อ๋อ
เมื่อไปไม่ได้ก็ออกจากมันเถอะเราจะได้หลุดจากอาการที่ตัน ปล่อยมันไป
ค่ะ
รู้ไม่ตันอยู่แล้วเพราะมันรู้ไปเลย รู้จะได้ไปต่อได้ไอ้ที่มันตันก็คือสภาวะ
ค่ะ เพราะเราไปคิดว่าเราตันใช่ไหมคะมันเลยเป็นอย่างนี้
มัน มันหวังอะไรไป
มันมีเรา มัน
เราหวังไว้ไง
หวังใช่
หวังว่ามันจะทะลุทะลวงจริงๆนะเอาตัวเราออกมาตอนนั้นมันทะลุหมดแล้ว
ใช่ ค่ะ
รู้ซื่อๆปล่อยให้มันเบลอไปปล่อยให้เบาไปอย่าไปอะไรกับอะไร
เข้าใจค่ะ
ให้รู้อิสระก่อน
ค่ะ คือถ้าเก๋ไม่แตะเบาๆโดยที่เก๋ทำโดยที่เก๋รู้ เอยอยู่กับรู้ไปได้ไปเลยได้ได้ใช่ไหม
แต่เบาๆไปก่อน พอแต่เบาแล้วมันเบาไปพอก็เบลอไปเลย
ค่ะ
เบลอแล้วจะเบา เมื่อเบาแล้วเบลอแล้วย้อนกลับไปดูอีกที มันไม่มีอะไรแล้ว
ค่ะ
อาการตันก็ดูมันไป
ค่ะ
เบลอจากอาการที่ตันแล้วถอยออกมา
ค่ะ
จนปล่อยให้เบลอไปอาการตันกลับไปดูทีไม่มีแล้ว
ค่ะ
พอเราไปเพ่งไปล็อกมันไว้นั่นเองติดเพ่งติดเก่งนั่นแหละ
เข้าใจค่ะ ใช่ค่ะ
นั้นไม่ต้องเพ่งมันเก่งปล่อยมันไปเลย
ค่ะ
อยู่กับปัจจุบันปล่อยให้มันมีไปปล่อยให้มันเป็นไปเราอย่ามีเราอย่าเป็นกับมันเพราะเราไม่มีอะไรเลยถอยออกมาซะ
ค่ะเข้าใจแล้วค่ะขอบพระคุณมากเจ้าค่ะ
อืม
นมัสการเจ้าค่ะ
ก็จะดู ดูที่กายและใจค่ะแล้ว มันก็มาจบลงที่ว่าดูที่ มันเห็นถึงว่าการเต้นของหัวใจ ซึ่งมันมีไปทั้งร่างกายอะค่ะมีทั้งทุกจุด ก็ถ้าเราทำไปเรื่อยๆสักพัก มันก็จะหยุดมันก็จะนิ่ง มันก็จะนิ่งแล้วรู้สึกว่ามันจะโปร่งโล่งเจ้าค่ะ มันจะติดอยู่ตรงนี้เจ้าค่ะ
ดีแล้ว ให้มันโปร่งมันโล่งไปแต่ โปร่งโล่งก็คือสภาวะเป็นสิ่งที่ถูกรู้นะ ผู้รู้ไม่ได้โปร่งไม่ได้โล่งนะผู้รู้มันรู้เฉยๆอาการโปร่งอาการโล่งเนี่ยมันคือสภาวะที่มันต่างอันต่างอยู่กัน รู้ไปเลย
แล้วเราต้องทำไงต่อคะ
ไม่ต้องทำอะไรเราแค่มาเรียนรู้
อืม
ไม่ต้องจำอะไรไว้เลยเราเรียนรู้อย่างเดียวรู้ซื่อๆแต่ในกายนะ รู้ในกายไป
ค่ะ
รู้กายทำงานรู้ใจทำงานนี่ถูกแล้ว
ค่ะ
นี่เพิ่งวันแรกโยม โรงเรียนยังต้องเรียนต่ออีกนะ ยังอยู่อีกหกวันนะเรียนรู้ต่อไป ดูไปให้รู้มัน อิสระขึ้น ดูไปจนรู้นั้นตกงาน
แต่มันรู้สึก
ดูไปจนรู้นั้นเบื่อ
มันจะนิ่งมันจะสงบแต่มันก็รู้นะคะ
สงบหรือฟุ้งไม่สำคัญ เพราะความสงบความฟุ้งก็คือสิ่งที่ถูกรู้ทั้งหมด เพราะเราทำอะไรไม่ได้อยู่แล้ว นะ รู้อย่างเดียว
ค่ะนมัสการพระอาจารย์ค่ะ วันนี้ก็คือมาเป็นครั้งแรกค่ะ ก็เห็นพระอาจารย์บอกว่าห้ามสวดมนต์ห้ามนั่งสมาธิอะไรเงี้ยก็ เราจะทำอะไรดีเงี้ยค่ะก็เลยนอนดูตัวเอง
อืม
นอนดูการหายใจอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าอาจารย์บอกให้ดูดูในร่างกายก็ไม่เคยได้ดูสักทีก็เลย ลองทำดูค่ะ
อืม
พอดูเหมือนมันจะเคลิ้มหลับอะค่ะ
อืม
แขนมันก็ปวดขึ้น
อืม
ปวดแขน แล้วมันก็พอปกติตัวเองจะพอเวลาปวดมันมีเวทนาอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม
จะเอาจิตไปจับ เอาจิตไปจับ อันนี้พอนึกถึงคำพระอาจารย์ได้ที่บอกว่า แอบดูมันค่ะ
อืมอืม
ก็เลยไม่เอาจิตไปจับตอนนี้มันก็เลยปวดขึ้นมากเลยค่ะ
ชำ ชำเลืองเอาชำเลือง
ค่ะ มันปวดขึ้นมากตอนนี้มันก็มีเหมือนคนทะเลาะกันนะคะอาจารย์
อืม
ว่าอีกคนบอกว่ามันปวดมากหนูก็จะทนไม่ไหวมันบอกว่า ให้ร้องเลยให้ร้องให้ร้องแบบให้คนมาช่วยอะไรเงี้ย
อืม
แต่อีกคนนึงแบบจิตอีกดวงมันบอกว่า
อืม
อ้าวปวดมากก็ให้มันตายไปเลยอย่างเงี้ย
อืม
พอพูดแค่นั้นจบแขนมันก็เบา แล้วคำของอาจารย์ก็ผุดขึ้นมาบอกว่า
อืม
เบาสบายอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วมันก็หาย
อืม
แล้วมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยค่ะพอสักพักหาไปแล้วมันก็จะขึ้นมาอีก หนูก็แอบดูมันนั่งคืนนะคะอาจารย์ไม่ได้นอน
อืมดีแล้วนอนจะไม่หลับนะแอบดูไป
อาจารย์บอกให้แอบหนูก็แอบดูมันแบบไม่ให้จิตไปจับเพราะมัน
ดี ดู ดูก็ทำงานมันดูได้ทุกอิริยาบถนะ ไม่ต้องทำอะไรเลยรู้ซื่อๆอย่างเดียวเนี่ยถูกแล้ว ปวดก็รู้ขยับก็รู้เคลื่อนไหวก็รู้นิ่งก็รู้
ค่ะ
ใจ ทำงานก็รู้ใจคิดปรุงแต่งใจฟุ้งซ่านก็รู้
ค่ะ
ใจรู้อยู่ในกายนี่แหละ มันทุกอย่างนะมันเกิดขึ้นจากเหตุและปัจจัย มันมีอาการปวดทางแขนนั่นน่ะสังขารเริ่มปรุงแต่ง ถ้าแขนไม่ปวดมันสบายมันก็เป็นอะไรปรุงแต่งก็คือเป็นสภาวะที่สบาย นั้นธรรมทั้งหลายเกิดขึ้นเพราะเหตุ ตั้งอยู่ก็เพราะเหตุและดับไปก็เพราะเหตุนั่นเอง นี่คือคำสอนของพระพุทธเจ้า เนี่ยเราดูจากเหตุและผลของมันแล้วก็ปล่อยเหตุผลของมันให้เป็นเรื่องธรรมชาติ
ก็เลยกลางวันนี้เลยหลับตลอดเลยครับเอาเลยบอกเอามึงอยากนอนก็นอนไปอะไร
อืมไม่เป็นไรหรอกไม่ว่าหรอก ไม่มีใครไปไม่มีใครไปตรวจหรอกโยม เราตรวจตัวเองนะการอันนี้เราทำอะไรอยู่
นมัส
ครับ
นมัสการพระอาจารย์ค่ะ ฟัง YouTube ของพระอาจารย์มาระยะหนึ่งแล้ว แล้วก็ปฏิบัติที่บ้านด้วย แล้วก็มาเข้าคอร์ส
อืม อืม
ปฏิบัติตามแนวพระอาจารย์มาตลอด
อืม
ช่วงที่ปฏิบัติก็ เบาสบายดีค่ะ แต่ช่วงที่เบา จะมีอาการเลอตลอดค่ะพระอาจารย์
อืม
เลอมากเลย เลอเป็นช่วงยาวเลย
อืม
แล้วบางครั้งก็จะมีน้ำตาไหลออกจากหางตาสองข้าง
อืมอืม
แล้วก็ตามด้วยหาวด้วย
อืม
แล้วก็บางทีก็จะมีอาการท้องข้างในมันร้อนอุ่นๆน่ะ
อืม
แล้วผิวหนังช่วงท้องข้างนอกก็จะคันมากเลย คันจนต้องเกา
อืม อืม
แต่เบาสบายแล้วแต่เลอนี่มีตลอดทุกครั้งเลยที่ปฏิบัติ
อืม
เลอช่วงยาวเลย
จ้ะ ดีแล้ว
ก็ ไม่ทราบเป็นอะไร แต่ว่าทุกครั้งที่ปฏิบัติมีอย่างนี้ตลอด
นี่แหละ ปฏิบัติมันต้องเป็นนิยม
อ๋อ
ก่อนที่มันจะพ้นทุกข์มันต้องทุกข์ก่อนถ้าปฏิบัติแล้วสบายไปถึงสบายสบายสบายที่สุดไม่ใช่นะ
ค่ะ
มันต้องเจอทุกข์ก่อน แล้วมันจึงอิสระจากทุกข์ที่หลัง
ค่ะ
นั้นใครปฏิบัติแล้วสบายสบายสบายแล้วไปสบายเลยไม่มีนะ มันต้องทุกข์สาหัสสากันก่อนแล้ววางทุกข์ได้มันถึงสบาย นั้นถูกทางนะปฏิบัติแล้วมันต้องทุกข์อย่างนี้นะถูกแล้ว
ค่ะ
ให้ดูมันไป
ค่ะ
เพราะ สภาวะของเนี่ยคือการแสดงของอริยสัจสี่ทุกข์ ทางกายทุกข์ทางใจ เพื่อให้เห็นตัวสมุทัยที่มันกำลังดิ้นขณะที่ทุกข์กายทุกข์ใจเกิดความอยากได้ไม่อยากได้นี่คือการแสดงของอริยสัจสี่ แล้วเห็นโทษของการดิ้นแล้วจึงหยุดอาการดิ้นนั่นเสียนิโรธเกิดขึ้นทันที คือความดับไปแห่งสมุทัยและทุกข์นั่นเอง ถูกแล้วปฏิบัติมันต้องทุกข์โยม อันใครปฏิบัติแล้วรู้สึก อาการที่มัน ไม่สบายกายไม่สบายใจนั้นแสดงความเป็นไตรลักษณ์แล้ว คือ
ตั้งแต่
จะเห็นอนิจจังก็ตามเห็นทุกขังก็ตามเห็นอนัตตาก็ตามเพื่อความอิสระ นี่ก็แสดงความทุกขังก็ถูกแล้วนะ ดีนะอยู่กับทุกข์ไป จนกว่าเขาจะเบื่อทุกข์